อยากเรียกแก๊ปมอเตอร์ไซค์แต่เรียกไม่เป็น ใช้แอปยังไง ทำตามนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เข้าไปที่หน้าแอป Grab นะคะ Grab ที่เป็นสีขาวนะคะ แล้วก็เลือก Grab รถยนต์นะคะ อ่า แล้วก็พิมพ์ตำแหน่งที่เราจะไปนะคะ พิมพ์ตำแหน่งที่เราจะไปนะคะ เพื่อที่ Grab จะเรียกมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ใกล้เราที่สุดเพื่อมารับเรานะคะ เมื่อพิมพ์ตำแหน่งเสร็จแล้ว ระบบจะปักหมุดตำแหน่งไว้นะคะ แล้วเรียก Grab Bike ที่อยู่ใกล้ตำแหน่งเราให้มารับเรานะคะ ทีนี้ตอนแรกจะเป็นรถยนต์แบบนี้อยู่นะคะ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่าง Grab Bike จะอยู่ข้างล่างนะคะ เขาจะแจ้งราคาที่ไปส่งเรานะคะ จำนวนเงินตามนี้ ถ้าเราพอใจเราก็กดตกลงนะคะ คุณกำลังชำระด้วยเงินสด ดำเนินการจองต่อหรือไม่ ให้กดว่าจองต่อนะคะ จองด้วยเงินสดค่ะ กดตรงนี้ ค่าโดยสารทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด บาท เขาจะแจ้งมาแบบนี้นะคะ ระบบจะเริ่มค้นหารถที่อยู่ใกล้รัศมีที่เราอยู่นะคะ เมื่อระบบค้นหาได้แล้ว แจ้งบุคคลหน้าตาประมาณนี้ แจ้งหมายเลขป้ายทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ให้เรารับทราบนะคะ ทีนี้เราก็นั่งรอระบบส่งรถมอเตอร์ไซค์นะคะ มาหาเราณจุดตำแหน่งที่เราปักหมุดไว้นะคะ ถ้าไรเดอร์หาเราไม่เจอนะคะ Grab Bike หาเราไม่เจอ เขาจะทำการแชทมาหาเราหรือโทรผ่านแอปพลิเคชันที่เราลงทะเบียนไว้นะคะ แค่นี้ก็เป็นอันจบและเสร็จสิ้นนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันจนถึงท้ายคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ